ตโต อาจะริโย รัญโญ ใต้ร่มพระบารมีย่อมมีแต่ความสุข การวางเฉยเป็นมารยาทที่ดี แต่มากนักมักเป็นคนลับลมคมใน ตำนานเรื่องเมืองสยาม เรื่องพระนามถวายพิเศษที่แรกปรากฏในประเทศไทยก็คือ เมื่อพระมหาธรรมราชาลิไทย พระเจ้ากรุงสุโขทัย ทรงพระราชศรัทธาสละราชสมบัติออกทรงผนวชคราวหนึ่ง เมื่อลาผนวชแล้ว พระมหาสวามีสังฆราช ซึ่งมาแต่ลังกา ได้ถวายพระนามว่า พระเจ้าศรีตรีภพธรณีชิตสุริยะโชติมหาธรรมิกราชาธิราช มาในสมัยกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าแผ่นดินที่ได้รับการถวายพระนามพิเศษก็มีหลายพระองค์ ที่เรียกในพระราชพงศาวดารว่า สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก็ดี สมเด็จพระมหาจักรพรรดิก็ดี พระเจ้าทรงธรรมก็ดี พระเจ้าปราสาททองก็ดี พระนารายณ์ก็ดี เหล่านี้เข้าใจว่าจะเป็นพระนามถวายพิเศษทั้งสิ้น แต่พระนามพิเศษที่จำกันได้ดีก็คือ การถวายพระนามพระปิยมหาราช แด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อพระองค์ได้เสด็จดำรงสิริราชสมบัติยืนนานยิ่งกว่าพระเจ้าแผ่นดินไทยพระองค์ใด ประกอบกับพระองค์เป็นที่รักของปวงชนทั่วไป พระนามพิเศษจึงได้จารึกไว้ที่ฐานพระบรมรูปทรงม้า หน้าพระลานสวนดุสิต ซึ่งประชาชนคนไทยได้พร้อมใจกันสร้างถวายสนองพระเดชพระคุณ พระนามที่เรียกกันตามสะดวกปากเมื่อพระเจ้าแผ่นดินได้ล่วงรัชกาลไปแล้ว อาทิเช่น เรียกขุนหลวงเพทราชา ขุนหลวงเสือ ขุนหลวงท้ายสระ ขุนหลวงทรงหาปลา ขุนหลวงบรมโกศ ขุนหลวงพระที่นั่งสุริยามรินทร หรือขุนหลวงขี้เรื้อนก็เรียก ขุนหลวงหาวัด หรือขุนหลวงดอกมะเดื่อก็เรียก ที่เรียกว่าขุนหลวงเพทราชา ก็เพราะได้เป็นพระเพทราชาอยู่เมื่อก่อนได้ราชสมบัติ เรียกว่าขุนหลวงเสือก็เพราะความร้ายกาจของพระองค์ เรียกว่าขุนหลวงท้ายสระก็เพราะพอพระทัยประทับอยู่ณพระที่นั่งข้างท้ายสระ ที่เรียกว่าขุนหลวงหาวัดก็เนื่องจากเจ้าฟ้าอุทุมพร ซึ่งต่อมาได้เป็นกรมขุนพรพินิจนั้น หลังจากเสวยราชสมบัติแล้วไม่ช้าก็สละราชสมบัติออกผนวช จึงเรียกกันติดปากว่าขุนหลวงหาวัด ส่วนขุนหลวงบรมโกศนั้น เป็นพระนามที่มักเรียกพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ที่เพิ่งสวรรคตล่วงไปแล้วทุกพระองค์ ซึ่งบางทีก็เรียกย่อๆว่าในพระโกศ โดยเฉพาะสมเด็จพระบรมโกศ เป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ได้ทรงโกศเป็นองค์สุดท้ายในสมัยกรุงศรีอยุธยา จึงมักเรียกว่าพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ หรือในพระโกศมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาแล้ว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ตอนไทยเคยสร้างเครื่องบินรบ ประเทศไทยเคยเป็นประเทศผู้ผลิตเครื่องบินรบชั้นนำของเอเชีย แต่ปัจจุบันหลายประเทศวิ่งแซงเราไปหมดแล้ว 24 พฤษภาคม 2458 ประเทศไทยได้สร้างเครื่องบินขึ้นเองเป็นลำแรกในประวัติศาสตร์ ด้วยฝีมือกองโรงงาน เครื่องบินลำแรกของไทย สั่งเครื่องยนต์มาจากต่างประเทศ ส่วนปีกลำตัวและใบพัดสร้างด้วยวัสดุในประเทศของเราเอง เมื่อสร้างเสร็จได้ให้ชื่อว่าขัตติยนารีหนึ่งในปี 2470 ไทยสามารถสร้างเครื่องบินซึ่งออกแบบเองและสร้างเองภายในประเทศได้สำเร็จ เครื่องบินลำนี้ใช้เครื่องยนต์จูปิเตอร์ 450 แรงม้า สามารถทำความเร็วได้ถึง 157 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ 251 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และได้รับพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ 7 ว่า บริพัตร ในปี 2472 ไทยได้ออกแบบและสร้างเครื่องบินขับไล่ของตนเองขึ้นมาอีกลำหนึ่งได้สำเร็จ เครื่องบินลำนี้ได้รับพระราชทานนามจากในหลวงรัชกาลที่ 7 ว่า ประชาธิปก ในปี 2477 ไทยได้ซื้อลิขสิทธิ์การสร้างเครื่องบินแบบคอแชร์ ซึ่งเป็นเครื่องบินตรวจการและทิ้งระเบิดจากสหรัฐอเมริกา และได้สร้างอย่างต่อเนื่องมากถึง 150 ลำในปีเดียวกันนั้น ก็ยังมีการซื้อลิขสิทธิ์การสร้างเครื่องบินแบบฮอก 3 จากสหรัฐอเมริกา และได้ลงมือสร้างอีก 50 ลำ ทำให้ประเทศไทยในสมัยนั้นมีเครื่องบินประจำการในกองทัพอากาศถึง 200 ลำ เครดิตเพจคิดถึงบ้าน ขอขอบคุณเจ้าของภาพและข้อมูล แอดมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศไทยในภายภาคหน้าสามารถผลิตเครื่องบินรบขึ้นมาใช้งาน โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งชาติตะวันตกอีกต่อไป ฝากไว้ให้คิด ไม่มีเงินยังเดินได้ ไม่มีเวลายังหาอะไรกินได้ ไม่มีเพื่อนไปเที่ยวคนเดียวได้ ไม่มีแรงยังนอนพักผ่อนได้ แต่ถ้าหากสุขภาพไม่ดี เราจะเสียทุกอย่าง กินไม่ได้ เดินไม่ได้ หายใจเองไม่ได้ แต่ถ้าหากสุขภาพดี เราจะมีอะไรอีกเท่าไหร่ก็ทำได้ ฉะนั้นอย่ามองข้ามการดูแลตัวเอง มหัศจรรย์แห่งใจ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร พระนามเดิม เจริญคชวัตร ฉายา สุวัตโน สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สถิตณวัดบวรนิเวศ ราชวรวิหาร ทรงดำรงตำแหน่งเมื่อ พ.ศ. 2535 ทุกข์ทางกายเป็นทุกข์ที่ใครๆก็หนีไม่พ้น ใครก็ตามที่ได้เกิดมาและมีรูปร่างอันที่เรียกว่าสังขารแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนชนชาติไหน ภาษาไหน จะร่ำรวยหรือยากจน ผู้ดีหรือไพร่ แม้แต่พระพุทธเจ้า หรือพระมหากษัตริย์ก็ตาม ตลอดถึงเหล่าสัตว์เดรัจฉานต่างๆ ก็ต้องมีทุกข์ชนิดนี้ เพราะมันเป็นทุกข์ประจำสังขาร คือร่างกาย ได้แก่ทุกข์ของการเกิดแก่เจ็บตายนั่นเอง ทุกข์ทางกายนั้นเป็นอย่างไร ทุกข์ของกายนี้จะดับและเกิดอีก ดับแล้วเกิดอีก เป็นอย่างนี้ หนีไม่พ้น ตราบจนร่างกายนี้ตายจากไปเมื่อไร คือกายหมดความรู้สึกเมื่อไร ทุกข์ของกายคือเวทนาก็จะหมดไปเมื่อนั้น ทุกข์ทางใจ ทุกข์ทางใจนั้นหนีได้พ้น หากทำถูกและทำถึงจริง จิตใจ นาม หรือธาตุรู้ คืออันเดียวกันหมด นั้นเป็นเรื่องความรู้สึกที่ไม่มีตัวตน ไม่มีรูปร่างใดๆที่จะหยิบจับได้ กายใดที่ไม่มีใจหรือธาตุรู้อาศัยอยู่ เช่น ศพต่างๆเป็นต้น กายนั้นจะปราศจากความรู้สึกนึกคิด ไม่เคลื่อนไหว ไม่รับรู้เรื่องใดๆ ส่วนกายใดที่มีใจคือความรู้สึกหรือธาตุรู้มาอาศัยอยู่ในนั้น เช่น คนที่ยังไม่ตาย กายนั้นจะเคลื่อนไหวได้ รับรู้นึกคิด และทำอะไรอะไรก็ได้ เพราะมันมีใจคือธาตุรู้เป็นผู้สั่งให้ทำ และมีกายเป็นผู้สนองคือทำตาม ใจจึงเป็นนายกายจึงเป็นบ่าว เห็นความจริงแท้ของมันหรือยังว่า กายส่วนกาย ใจส่วนใจ แต่อาศัยกันอยู่ในการกระทำ กายที่ไม่มีใจสั่ง มันก็ทำอะไรไม่ได้ เช่นศพต่างๆ ใจที่ไม่มีกายทำ มันก็เป็นได้แต่เพียงความนึกคิดเท่านั้น ส่วนการกระทำทางภายนอกก็ไม่มี เช่น คนที่เป็นอัมพาตเป็นต้น เมื่อรู้แล้วว่ากายแท้ๆนั้นมันไม่มีความรู้สึกนึกคิดใดๆเลย ที่มันเกิดสุข เกิดทุกข์ ชอบไม่ชอบ ดีไม่ดี โกรธ เกลียด พยาบาท ดีใจ เสียใจ เจ็บปวด ร้อน หนาว อ่อน แข็ง ถูก ผิด ดี ชั่ว รวยจน สูงต่ำ นั่นมันเกิดจากอะไรล่ะ ก็เกิดจากใจตัวเดียวนี่แหละใช่ไหม ที่ให้ความหมายเอาเอง หลักของพุทธศาสนาจึงเน้นลงมาที่ใจ ตัวเดียวเท่านั้นว่าสุขทุกข์ และความพ้นทุกข์ มีใจเป็นแดนเกิด มีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน ทุกอย่างมีผลได้เพราะใจ ดังนั้นทุกข์และความดับทุกข์ที่แท้จริงนั้น ก็ต้องทำที่ใจภายในของตนเองนี่แหละ เพราะมันเกิดจากใจตนเองเท่านั้น บทเรียนสอนใจ อย่าคาดหวังว่าคนอื่นจะทำเพื่อคุณ เพียงเพราะว่าคุณทำทุกอย่างเพื่อเขา คาถาพระพุทธเจ้าปิดจตุรอบายภูมิ ตายไปไม่ตกนรก อบายภูมิทั้งสี่ อันได้แก่นรกภูมิ ติรัจฉานภูมิ เปรตภูมิ อสุรกายภูมิ พระคาถาที่เราควรหมั่นท่องจำและยึดเหนี่ยวไว้ในใจตลอดเวลา จะช่วยทำให้จิตใจไม่หลงทาง แม้ยามที่เราสิ้นชีวิตไปแล้ว ก็จะไม่หลงไปในจตุรอบายภูมิ
พุทโธเสโถติโลกัสมิง
ครับผม
พุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าเสโถประเสริฐสุขติโลกัสมิงในโลกทั้งสามเนี่ย ไม่มีใครเกินพระพุทธเจ้าพุทโธเสโถติโลกัสมิงท่องบริกรรมไปเลยมันมีอยู่ในคาถาธรรมโลกาวุธิของภาคเหนือโยมไพศาลก็บอกแก่หลายๆคนว่า ให้ท่องคาถานี้ตายไปแล้วจะไม่ตกนรกพระพุทธเจ้าประเสริฐสุดถ้าไปนะไปนรกนะไปที่จัดศีลศาลาเก้าห้องนะ พญายมจะถามว่าอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ย เคยเห็นคนเกิดแก่เจ็บตายไหมเห็นแล้วทำเกิดเอามาปรงสัมมาสังเวชมั่งไหมไม่เคยครับอย่างเงี้ยนะ แล้วในโลกทั้งสามเนี่ยในโลกเนี่ยใครประเสริฐสุดไม่รู้ครับถ้าใครตอบได้พุทโธเศโธติโลกัสมิงพระพุทธเจ้าประเสริฐสุดในโลกสามกามภพรูปภพอรูปภพ
ธรรมะจากครูบาอินทร์ ปัญญาวัตโน วัดสันป่ายางหลวง จังหวัดลำพูน 108,009 เรื่องเล่าอำพลเจน ตอนอานุภาพทางมหาเสน่ห์ จารย์ปู่คำผุก อานุภาค เป็นคนมีรูปร่างสูงใหญ่อย่างฝรั่ง คุณพ่อสมาน ปุงเคล้า ยืนยันว่าไม่แต่ตัวจารย์ปู่คำผุก คนในตระกูลเดียวกันกับท่านล้วนสูงใหญ่แทบทั้งนั้น จารย์ปู่คำผุกมีภรรยาสองคน เป็นคนบ้านเดียวกัน เข้าพิธีแต่งงานพร้อมกันทั้งสองคน ยังไม่นับภรรยาที่เขาเอาประเคนให้อีกไม่รู้เท่าไหร่ คุณพ่อสมานหัวเราะอารมณ์ดี คนเขานับถือปู่คำผุก เอาก็เอาลูกสาวมาถวาย ท่านกระซิบบอกว่า คนที่ถือของจารย์ปู่คำผุกต้องระวังเรื่องนี้ โดยมากมักเกิดเสน่ห์แก่คนทั่วไป แต่มีของอยู่ชิ้นหนึ่ง คุณพ่อสมานบอกว่าห้ามเอาไปใช้เด็ดขาด ของสิ่งนั้นถูกเก็บไว้ในตลับ ที่คุณพ่อสมานไม่เคยเปิดออกมาใช้ ท่านบอกว่า ใครเอาไปใช้แล้วมักกลายเป็นเสือ เป็นนักเลงหัวไม้ ของที่ว่านี้เป็นสีผึ้งอีกแนวหนึ่ง ซึ่งมีสรรพคุณออกทางดุเดือดเลือดร้อน คนละแนวกับนวดเหล็กไหลที่เน้นหนักทางรักษาตัวผู้ถือครอง คุณพ่อสมานเล่าว่า คนที่ถือของจารย์ปู่คำผุกคนหนึ่ง ถูกเขารุมตีรุมฆ่า ทั้งมีด ปืนก็ไม่ตาย สุดท้ายถูกเขาจับตัวได้ เอาเชือกแขวนคอกับต้นไม้ ดิ้นกระเดวกระเดวไม่ยอมตาย ในที่สุดต้องไปเอาไม้รวกมาแทงทวารหนักจึงตาย นี่จึงนึกถึงคำครูบาอาจารย์ที่เคยบอกเสมอว่า อย่าไปสู้เขา เขาจะยิง จะแทง จะทำร้ายเราอย่างไรก็ช่าง ให้วิ่งหนีเอาตัวรอด อย่าให้เขาจับได้ คนที่ถือดีว่าหนังเหนียวอยู่มีดอยู่ปืน ไม่ยอมหนี หันกลับไปสู้ ที่สุดก็ต้องแพ้แก่คนหมู่มาก ถูกเขารุมล้อมจับ บางคนคึกคะนองฤทธิเดชที่ตนมี จึงได้กลายเป็นไอ้เสือ เอาว่าทำผิดกฎหมายไปก็มี คุณพ่อสมาน บุ่งเคล้า สมัยยังเป็นสามเณร เคยอยู่กับจารย์ปู่คำผุก เป็นเวลา5 ปี ตอนนั้นจารย์ปู่คำผุกเป็นผ้าขาว คุณพ่อสมานได้รู้เห็นและได้เล่าเรื่องอภินิหารของจารย์ปู่คำผุกที่น่าสนใจหลายเรื่อง ถามท่านว่าเพราะอะไรจึงไปอยู่กับจารย์ปู่คำผุก ท่านก็ว่าได้ยินชื่อเสียงจารย์ปู่คำผุก จึงไป เพราะอยากมีครูบาอาจารย์เก่งๆ เป็นของตนเองบ้าง อภินิหารแรกที่ได้เห็นคือเรื่องการเสกพระเกศร ซึ่งได้ช่วยจารย์ปู่คำผุก ทำกับมือจำนวนหนึ่ง มีปริมาณเต็มบาตร หลังจากเสกไปรอบหนึ่ง จารย์ปู่คำผุกเปิดฝาบาตรให้ดู ปรากฏว่าพระเกศรหายไปหมด มีแต่บาตรเปล่าๆ จนกระทั่งเสกรอบสุดท้าย จารย์ปู่คำผุกเปิดฝาบาตรอีกครั้ง พระเกศรกลับมาอยู่เต็มบาตรเหมือนเดิม ลักษณะของพระเกศร ทำเป็นรูปพระสังกัจจายน์ มีมวลสัดส่วนประมาณ1ข้อนิ้ว
13 ตุลาคม 2559 ช่วงเวลาที่คนไทยสวดมนต์ ภาวนาจากทุกที่ ไม่ว่าจะใกล้ หรือไกลจากโรงพยาบาลศิริราช พยายามตั้งสติ สมาธิ เป็นหนึ่งเดียว แต่แล้ว
ประกาศสำนักพระราชวัง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร สวรรคต
14 ตุลาคม 2559 เช้าวันใหม่ที่ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม มองไปทางไหนก็เห็นแต่ผู้คนในชุดดำเดินทางมาเพื่อจุดหมายเดียวกัน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระมหากษัตริย์ที่พวกเขารักและเทิดทูนยิ่ง ตลอดเวลากว่า 70 ปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินไปทุกถิ่นที่อย่างไม่ทรงรู้เหน็ดเหนื่อย และขบวนเสด็จพระราชดำเนินนี้ เป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน ครั้งสุดท้าย พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ได้รับการตกแต่ง ให้เป็นดั่งทิพยวิมาน ประดิษฐานพระโกศทองใหญ่ ในพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล ในงานพระบรมศพ พระราชอาคันตุกะ ผู้แทนจากนานาประเทศ ประชาคมโลก ร่วมแสดงความอาลัย ต่อการเสด็จสวรรคต และประกาศพระเกียรติคุณ การสูญเสียพระมหากษัตริย์ไทยผู้ทรงเป็นที่รักยิ่ง คือการสูญเสียมหาบุรุษของโลก วันที่แดดกล้า หรือวันที่ฟ้าฝนกระหน่ำ ไม่เป็นอุปสรรคใดต่อประชาชนจากทุกสารทิศ ขอเพียงได้มีโอกาสสักครั้ง ถวายบังคมลา ด้วยใจเดียวกัน ความเศร้าโศกอาดูร ถูกเปลี่ยนเป็นความตั้งใจ พยายามที่จะสนองพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการทำความดี ถวายเป็นราชสักการะ กิจกรรมแสดงความอาลัยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของพสกนิกร หน่วยงานภาครัฐ และเอกชน แต่ละกิจกรรม ล้วนแสดงออกด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ท่ามกลางความเศร้าโศกที่ท่วมท้น มีภารกิจหลายสิ่งต้องเริ่มดำเนินการ เพื่อการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ที่กำหนดจัดขึ้นในเดือนตุลาคม 2560 กรมศิลปากรจัดพิธีบวงสรวงการก่อสร้าง และยกเสาเอกพระเมรุมาศ ตามฤกษ์เวลาอันเป็นสิริมงคล การบูรณะราชรถและพระยานมาศ เริ่มงานอันสลับซับซ้อนขึ้นในทันที รูปสัตว์หิมพานต์และเทวดาประดับพระเมรุมาตร ถ่ายทอดคติโบราณด้วยฝีมือของประติมากรชั้นนำและศิลปินอาสาจากทั่วประเทศ บุคลากรหลากวิชาชีพหลายประสบการณ์ ผู้อยู่เบื้องหลังหลายหมื่นคนร่วมกันทำงาน แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ เร่งงานทั้งกลางวันกลางคืน อย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยความรู้สึกตรงกันว่าอยากจะมีโอกาสทดแทนพระมหากรุณาธิคุณ ไม่ว่าภารกิจที่ได้รับมาจะมากมายหรือเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม ความงดงามแห่งมรดกอารยธรรมของชาติ ค่อยๆปรากฏเป็นภาพที่แจ่มชัด ภาพ แห่งความจงรักภักดีที่จะตราตรึงและเป็นที่จดจำเล่าขาน เมื่อใกล้วันพระราชพิธี ช่างเครื่องสด และช่างดอกไม้สดนับพัน มาร่วมกันรังสรรค์ความงามอันน่าอัศจรรย์ ของวิชาช่างไทยให้เป็นที่ประจักษ์ เป็นเวลานับปี กว่าองค์ประกอบสำคัญต่างๆสำหรับการพระราชพิธีจะพรั่งพร้อมบริบูรณ์ ความสง่างามแห่งเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศ ความงดงามแห่งอารยธรรมของชาติไทย ด้วยนฤมิตกรรมอันเป็นเลิศในทุกรายละเอียด ที่บรรพชนได้สั่งสมเป็นเกียรติยศของแผ่นดิน คือประจักษ์พยานแห่งความรุ่งเรือง จากอดีตจวบปัจจุบันสมัย นับแต่วันที่เราสูญเสียพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่ง เป็นเวลานานร่วมปี ที่ทุกหัวใจไทย หลอมรวมกัน รอวันส่งเสด็จ 26 ตุลาคม 2560 ปืนใหญ่นัดแรกกึกก้องไปทั่วเกาะรัตนโกสินทร์ เป็นสัญญาณเริ่มการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ที่ดำเนินต่อเนื่อง ตั้งแต่เช้า จรดค่ำ อย่างสมพระเกียรติยศ ประชาชนจากทุกสารทิศ ร่วมใจเดินทางมาเฝ้ารอ ส่งเสด็จ จนถึงเวลาที่ทุกคน ไม่อยากให้มาถึง และแล้ว ทุกคนณที่นั้น ต่างก็ใจหายวับ เมื่ออานุภาพแห่งพระอัคนี ปรากฏขึ้นต่อสายตา พระผู้ทรงเป็นนิรันดร์ เสด็จนิวัตฟ้า